บทที่ หนึ่ง การจัดสรรทรัพยากรทางการเงินสำหรับธุรกิจ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม รูปที่ สิบเอ็ดถึงหนึ่ง แสดงแมทริกซ์ บี ซี จี บี ซี จี Matrix แกนตั้งแทนอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายต่อปี Annual Sales Growth Rate ผลิตภัณฑ์ในขั้นแนะนำและขั้นเจริญเติบโตจะมีอัตราเจริญเติบโตของยอดขายสูง ผลิตภัณฑ์ในขั้นเจริญเติบโตเต็มที่และผลิตภัณฑ์ในขั้นตกต่ำจะมีอัตราการเจริญเติบโตของยอดขาย ต่ำ แกนนอนแทนส่วนครองตลาดเปรียบเทียบ Relative Market Share ซึ่งได้จากอัตราร้อยละของยอดขายบริษัทต่อยอดขายของคู่แข่งขันที่ใหญ่ที่สุดอัตรานี้ใช้วัดความเข้มแข็งของบริษัทในตลาดที่เกี่ยวข้อง รูปที่ สิบเอ็ดถึงหนึ่ง แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนแต่ละส่วนแสดงถึงลักษณะผลิตภัณฑ์ซึ่งมี อัตราการเจริญเติบโตของยอดขายและส่วนครองตลาดที่แตกต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาว สตาร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตของ ยอดขายสูงส่วนครองตลาดเปรียบเทียบสูงการเติบโตของตลาดสูงกำไรมากแต่ค่าใช้จ่ายก็ มากตามเนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการลงทุนใหม่ สอง ผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน Cash Cow เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตของ ยอดขายต่ำส่วนครองตลาดสูงแต่ตลาดมีการเติบโตต่ำการที่ผลิตภัณฑ์ดาวดวงเด่นมีอัตราการ เจริญเติบโตของยอดขายลดลงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน สาม ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา question mark เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราการ เจริญเติบโตของยอดขายสูงแต่ส่วนครองตลาดเปรียบเทียบต่ำมักพบในธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ อยู่ในชั้นแนะนำเริ่มเข้าสู่ตลาดครั้งแรกซึ่งมักจะมีปัญหาส่วนครองตลาดต่ำ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ Dogs เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตของยอดขาย ต่ำและส่วนครองตลาดต่ำมียอดขายต่ำไม่สร้างกำไรหรือกำไรต่ำไรต่ำหรือขาดทุนและยากจะโต ได้อีก การจัดสรรทรัพยากรทางการเงินในผัง บี ซี จี รูปที่ สิบเอ็ดถึงสอง แสดงการจัดสรรทรัพยากรทางการเงินสำหรับ หน่วยธุรกิจในผัง บี ซี จี ที่มา สิริวัลเสรีรัตน์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา question mark เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เงินสดมาก เพราะต้องแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาดจำเป็นต้องมีการใช้เงินในการส่งเสริมการตลาดมาก ขณะเดียวกันเงินสดที่ได้มาต่ำเพราะสินค้ายังมีส่วนครองตลาดต่ำลูกค้ายังไม่รู้จัก สอง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวดวงเด่น สตาร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เงินสดมาก เพราะต้องมีการขยายขนาดการผลิตให้สอดคล้องกับอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายและส่วน ครองตลาดที่เพิ่มขึ้นขณะเดียวกันก็มีเงินสดเข้ามามาก สาม ผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน Cash Cows เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เงินสดต่ำ เพราะ สินค้าเป็นที่รู้จักและติดตลาดแล้วค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการตลาดจึงต่ำขณะเดียวกันก็ได้เงินเข้า มาเป็นจำนวนมาก สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ Dogs เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เงินสดต่ำเนื่องจากสินค้า เริ่มเสื่อมความนิยมและไม่สามารถเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นได้จึงต้องพยายามประหยัดเงินโดยทำการส่งเสริมการตลาดเท่าที่จำเป็นให้สอดคล้องกับรายได้ที่ได้จากการขาย ความสัมพันธ์ระหว่างผลิตภัณฑ์ในผัง บี ซี จี กับวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ รูปที่ สิบเอ็ดถึงสาม แสดงความสัมพันธ์ระหว่างผลิตภัณฑ์ในผัง บี ซี จี กับวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ที่มา สิริวัลเสรีรัตน์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา question mark มีอัตราการเจริญเติบโตของยอดขาย สูงเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งนำเข้าสู่ตลาดจึงถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นแนะนำ สอง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวดวงเด่น สตาร์ มีอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายสูง ซึ่งเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ยอดขายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในขั้น เจริญเติบโต สาม ผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน Cash Cows เป็นผลิตภัณฑ์มีอัตราการเจริญเติบโต ของยอดขายตกต่ำเพราะยอดขายเพิ่มช้าและเข้าสู่จุดอิ่มตัวซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในขั้นเจริญเติบโต เต็มที่ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ Dogs มีอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายและส่วนครอง ตลาดที่ต่ำด้วยแสดงว่าผลิตภัณฑ์มียอดขายลดลงซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในขั้นอิ่มตัว การเปลี่ยนแปลงลักษณะผลิตภัณฑ์ในผัง บี ซี จี รูปที่ หนึ่งถึงสี่ แสดงการเปลี่ยนแปลงลักษณะผลิตภัณฑ์ในผัง บี ซี ซี จี ที่มา สิริวัลเสรีรัตน์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา question mark ถ้าสามารถเพิ่มส่วนครองตลาดจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวดวงเด่นแต่ถ้าแก้ปัญหาไม่สำเร็จจะเปลี่ยนสภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ สอง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวดวงเด่น สตาร์ เมื่อเวลาผ่านไปจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินเพราะสินค้าเป็นที่ยอมรับในตลาดแล้วและอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายช้าลงเนื่องจากผลิตภัณฑ์เข้าสู่ขั้นเจริญเติบโตเต็มที่ สาม ผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน Cash Cows ถ้าส่วนครองตลาดลดลงจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ Dogs ถ้าไม่สามารถทำกากำไรได้ก็ต้องเลิกผลิตหรือออกผลิตภัณฑ์ใหม่เข้ามาแทนที่เริ่มต้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีปีปัญหาใหม่ กลยุทธ์การตลาดในผัง บี ซี จี หนึ่ง การสร้างส่วนครองตลาด บิล เพื่อเพิ่มส่วนครองตลาดเหมาะกับเปลี่ยน สภาพผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวดวงเด่นของกิจการ สอง การรักษาส่วนตรองตลาด โฮ เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ที่ทำเงิน และผลิตภัณฑ์ดาวดวงเด่น สาม การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ Harvest เพื่อที่จะเพิ่มเงินสดหมุนเวียนในระยะสั้น เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินได้น้อยลู่ทางในอนาคตไม่แจ่มใสจะใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาและ สี่ การถอนผลิตภัณฑ์ Divest วัตถุประสงค์ต้องการเลิกขายหรือเปลี่ยนธุรกิจ เนื่องจากสามารถนำทรัพยากรไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำและผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาซึ่งเป็นตัวฉุดกำไรของกิจการ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา question marks มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มส่วนครองตลาดเครื่องมือการตลาดมีดังนี้ หนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ Product พัฒนาปรับปรุงและเปรียบเทียบคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของเราว่าเหนือกว่าคู่แข่งขันอย่างไร สอง ด้านราคาเพื่อให้ได้ส่วนครองตลาดเพิ่มขึ้นโดยทั่วไปมีแนวโน้มจะลดราคาลง สาม ด้านการจัดจำหน่ายเพิ่มผู้แทนจำหน่ายหรือคนกลางหรือปรับปรุงวิธีการจัดจำหน่ายที่มีอยู่เดิมให้เหมาะสมขึ้น ด้านการส่งเสริมการตลาดเพิ่มการโฆษณาการขายโดยพนักงานขายและการส่งเสริมการขาย สำหรับผลิตภัณฑ์เป็นดาวดวงเด่น สตาร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มส่วนครองตลาดเครื่องมือการตลาดมีดังนี้ หนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ Product มีการเสนอผลิตภัณฑ์ลักษณะใหม่ๆและรูปแบบใหม่ เพื่อให้เข้าถึงส่วนตลาดที่แตกต่างกันได้ดียิ่งขึ้น สอง ด้านราคาตั้งราคาให้แตกต่างกันสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะแตกต่างกัน หรืออาจลดราคาเพื่อเพิ่มส่วนครองตลาด สาม ด้านการจัดจำหน่ายมีการจัดจำหน่ายให้ทั่วถึงยิ่งยิ่งขึ้น สี่ ด้านการส่งเสริมการตลาดมีการใช้ค่าใช้จ่ายด้านต่างๆมากขึ้น สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน Cash Cow มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาและหรือเพิ่มส่วนครองตลาดในปัจจุบัน เครื่องมือ การตลาดมีดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงตลาดโดยพยายามที่จะขยายตลาดโดยเพิ่มจำนวนผู้ใช้สินค้า อัตรา การใช้และเพิ่มวิธีการใช้ใหม่ๆ เป็นต้น สอง ปรับปรุงผลิตภัณฑ์โดยพัฒนาคุณภาพลักษณะและรูปแบบผลิตภัณฑ์โดยอาจใช้กลยุทธ์หลายตรา Multi-Brand Strategy เข้ามาช่วย สาม ปรับปรุงราคาพิจารณาว่าควรลดราคาเพื่อจูงใจผู้ทดลองใช้รายใหม่ ดี หรือไม่รวมทั้งมีการตั้งราคาให้แตกต่างกันตามลักษณะผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน สี่ ปรับปรุงการส่งเสริมการตลาดโดยเน้นความแตกต่างกันในตราสินค้า และผลประโยชน์ของบริษัทที่เหนือกว่าคู่แข่งขัน สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำ Dogs มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ Harvest ในกรณีที่ผลิตลิตภัณฑ์ยังทอมี กำไรหรือยกเลิกผลิตภัณฑ์ Divest เมื่อธุรกิจไปไม่รอดเครื่องมือการตลาดมีดังนี้ หนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์จะลดรูปแบบผลิตภัณฑ์โดยคงไว้เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ยังมีกำไร ผลิตภัณฑ์ใดที่ขาดทุนก็จะยกเลิกการผลิตผลิตภัณฑ์นั้น สอง ด้านราคามีแนวโน้มที่จะลดลงเพื่อดึงเงินสดเข้ามาอย่างรวดเร็วหรืออาจเท่า เดิมหรือสูงขึ้นในตลาดที่เข้มแข็ง สาม ด้านการจัดจำหน่ายจะลดช่องทางการจัดจำหน่ายคงไว้เฉพาะช่องทางรายการ จัดจำหน่ายที่มีประสิทธิภาพเพื่อลดค่าใช้จ่าย สี่ ด้านการส่งเสริมการตลาดลดการส่งเสริมการตลาดเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้ สอดคล้องกับยอดขายที่ลดตัวลงและไม่สามารถเพิ่มยอดขายได้เนื่องจากสินค้าเสื่อมความนิยม